สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับผมก็มาพบกับการรีวิวคุกกี้ตัวใหม่กันนะครับผมวันนี้ครับคุกกี้รสมาการองนะครับก็ถือว่าเป็นคุกกี้ตัวใหม่ที่ทำคะแนนอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าความน่ารักเนี่ยโอ้โหกินขาดครับผมโดยเราสามารถปลดล็อกเจ้าตัวนี้ได้ก็ต่อเมื่อต้องมีสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยเมื่อเราสุ่มได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้เมื่อไหร่ครับมันก็จะปลดล็อกแล้วก็สามารถซื้อได้ด้วยเหรียญในเกมทันทีครับผมความสามารถครับขบวนแห่ขั้นที่แปดครับเดี๋ยวมาดูกันในเกมนะส่วนเจ้านี่ครับ cooldown ทุก สิบเอ็ด วินาทีครับก็จะแสดงความสามารถออกมานั่นเองสมบัติที่ใช้ครับเป็นขนนกกับสมบัติที่แถมมาจากสัตว์เลี้ยงและก็คุกกี้นะครับมาดูกันครับผมว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรครับผม นี่อันนี้ก็เป็นความสามารถของสัตว์เลี้ยงนะครับเสก เยลลี่ออกมาครับซึ่งเป็นเยลลี่มาการองนั่นเองครับแล้วก็ combo โบนัสของคู่นี้นะครับ มันจะบวกคะแนนเยลลี่มาการองด้วยครับ เนี่ยเยลลี่มาการองแบบใหม่นะครับผม แล้วก็เวลาเจ้าคุกกี้เกตบนหัวเต็มครับก็จะเรียกขบวนแห่ออกมาแบบนี้ครับเยลลี่เยอะแยะมากมายครับ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับผม ก็นะมาเล่นให้เราช่วงนี้ครับซึ่งถ้าเป็นคุกกี้รันเกาหลีนะเมื่อก่อนอ่ะมันมาช่วงคริสต์มาสพอดีอะไรก็เข้ากับเทศกาลนะครับผมแต่ของลายคุกกี้รันครับแม่ มาตอนหลังจากวันมาฆบูชาไปแล้วครับ <laughs> มันจะเข้ากันยังไงเนี่ยผมก็งงเหมือนกันเนี่ย นี่ครับก็เล่นเซตนี้ก็อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะดูมันยิงเยลลี่ออกมาเยอะแยะเลยครับเอฟเฟกต์แบบว่า กิน <laughs> กินแดมเครื่องกระจุยกระจายอ่ะถ้าเครื่องไม่แรงก็อาจจะกระตุกได้นะผมว่านะฮะ ก็แนะนำให้ปรับความละเอียดไปแบบต่ำนะครับก็จะเล่นได้อย่าง ลื่นขึ้นนะครับผม ก็ มีคอมเมนต์มาเรื่อยๆครับว่าผมใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ มีมาเรื่อยๆจริงๆครับตั้งแต่ ถามตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยครับตั้งแต่ผมลงคลิปซีซั่นหนึ่งไว้เนี่ย ถามว่าพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับทำไมดูลื่นจังอะไรอย่างเงี้ย ผมใช้โน้ตสามมาตลอดนะครับสำหรับเล่น Cookie Run นะใช้ Samsung Galaxy Note สามมาตลอดเล่นได้ดีมากเลยครับ ก็คือว่าตอนที่เพชรเสกสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ขวดเลือดด้วยนะครับอันนี้ลืมบอกไปครับเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งนะครับ ได้ขวดเลือดขนาดเล็กนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมีขวดเลือดขนาดเล็กซ่อนอยู่ข้างในครับผม อ้าวอะไรบินเนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นอีเวนต์ใหม่ของ ไลน์ Cookie Run นั่นเองครับซึ่งเมื่อเราสะสมได้ครบก็จะได้แลกของได้ด้วยนะ ก็โอ้โหขบวนแห่มาทีเนี่ยโอ้ยเพลงนี้เปลี่ยนเลยครับผม อ้าวขวดเลือดครับไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ไม่ได้ทำคะแนนครับไม่ซีเรียสครับ ถ้าเป็นคลิปก่อนหน้านี้ก็หัวร้อนเลยครับเก็บขวดเลือดขวดเดียวไม่ได้ครับมีคนมีคนแซวครับแค่ขวดเล็กกระติดเดียวครับเก็บไม่ได้เลาะ ลั่นบ้านเลย <laughs> อันนั้นก็ขำๆไปนะ ดูคะแนนครับสามสิบเก้าล้านนะครับผม นี่ครับสัตว์เลี้ยงแสดงความสามารถครับ บางทีมันจะมีแม่เหล็กด้วยนะเมื่อกี้ครับอยู่มันเสกแม่เหล็กออกมาในกลาง วงเยลลี่นะครับ แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยมั้งครับถ้าผมสังเกตนะครับ อันนี้เป็นขวดเลือดครับผม เลขหนึ่งนี้ก็อีเวนต์ตัวโนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีเวนต์ให้ดูครับว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ข้อดีของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เหรอครับ cooldown เร็วมากครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวก็เสกอ่า แป๊บเดียวก็แสดงความสามารถให้เราดูแล้วครับ ว้าว เยอะแยะไปหมดเลยครับแหมเยลลี่มาการอง ตามมาเป็นกระบวนแห่จริงครับ มีเหรียญเวทมนต์อีกนะฮะครับเมื่อกี้ครับ เหรียญเวทมนต์มันแอบมาอยู่ข้างใน อ่าวง เยลลี่มาการองนะฮะ อ่านี้ขวดเลือดนะครับ ข้อดีของสัตว์เลี้ยงต่อเนี่ยครับ cooldown ที่เร็วมากแล้วก็มีขวดเลือดนี่แหละครับ มีขวดเลือดครับแล้วก็มี item ต่างๆด้วยครับ อันนี้ลูกไฟครับเห็นไหมมีลูกไฟด้วยครับมีทุกอย่างให้เลือกสรรครับผม ซะงั้นน่ะ ก็คือว่าข้อดีข้อต่อไปนะก็คือเราไม่จำเป็นต้องรอ อ่าเจอเยลลี่ปกติครับไม่ต้องรอเจอเยลลี่ปกติมันก็แสดงความสามารถได้ครับไม่เหมือนพวกถ้วยชาดำนะครับอันนั้นต้องเจอเยลลี่ปกติมันถึงจะเสกขวดเลือดได้นั่นเองครับอันนี้ไม่ต้องครับ ก็คือว่า cooldown ครบเมื่อไหร่ก็แสดงความสามารถให้เราชมทันทีครับ แหมรู้สึกว่าเซตนี้อึดเหลือเกินครับ เล่นใน episode หนึ่งด้วยแหละครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันให้พลังชีวิตแล้วไงมันก็เลยค่อนข้างนานนะครับประมาณนี้แหละฮะ ลองเล่นไปถึงด่านสุดท้ายก็ได้ ตอนแรกผมนึกว่าเล่นคุกกี้มาการองแล้วด่านจะเปลี่ยนเป็นธีมคริสต์มาสนะเนี่ยมันไม่เปลี่ยนให้ครับ มันเปลี่ยนแค่เสียงเพลงบรรเลงตอนเข้าเกมนะครับ เมื่อกี้เพื่อนๆสังเกตไหมครับ เพลงตอนก่อนเข้าเกมนะครับมัน เปลี่ยนเป็น บรรเลงเปียโนนะครับซึ่ง มันจะมีใน episode หนึ่ง สอง สาม สี่เลยครับ นั่นแหละฮะ สรุปแล้วตัวนี้อาจจะทำคะแนนได้ไม่ดีเท่าที่ควรอย่างที่เห็นครับ อันนี้ก็ ยังไม่ถึงร้อยล้านเลยครับ ยังไม่ถึงร้อยล้านนะ แต่เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ จะเอา combo อะไรมาทำดีครับ ขอดูขอคิดดูก่อนครับ ถ้าคะแนนมันไม่ดีผมก็จะไม่ทำนะ ผมต้องกลับไปคิดทบทวนดูครับ ว่าใช้ตัวไหนคู่กับอะไรถึงจะเหมาะสมนะครับ ก็คือ combo โบนัสมันบวกแค่เยลลี่มาการองไงฮะ มันไม่ได้บวกให้ตัวอื่นนะครับ เช่นอ่า ถ้าไปใช้ตัวอื่นเงี้ย มันมีเยลลี่จากม้าเขียวอะไรเงี้ย มันไม่ช่วยบวกเพิ่มไง มันก็เลยคะแนนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคแค่นี้แล้วกันครับ อ้าว ยังดึงเหวเข้ามาอีกครับ แหม เป็นความสามารถของสมบัติแน่เลยครับ ผมกะให้มันตายจะได้จบจบไวๆเลยเนี่ย ยัง ยังดึงขึ้นมาอีกเวรกรรมเอ้ย อ่า เก็บตัวโน้ตอีกหน่อยแล้วกันอ่า เก็บตัวโน้ตหน่อยครับ บินมาทั้งทีครับ ก็เล่นไอ้คู่นี้ก็ลายตาดีครับ เยลลี่บานตะไทยครับผม ไปเลยเรียบร้อยครับ นี่โชว์ขวดเลือดสักหนึ่งดอกครับ โอเคมาสรุปกันนะครับ สรุปการอัปเดตวันนี้ครับ ก็มาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ สังเกตไหมครับว่าเสียงเพลงเนี่ยเปลี่ยนเป็นบรรเลงเปียโนนั่นเองครับ นี่ครับมันก็คืออีเวนต์คอนเสิร์ตนะฮะผมว่านะน่าจะใช่ครับ ก็คือสะสมตัวโน้ตนะครับผม เมื่อสะสมได้ครบเนี่ยก็จะแลกรางวัลได้ทั้งหมดนี้นะครับ โอเค แล้วมาดูใน episode ที่สองกันครับ เพลงเป็นยังไงฮะ ก็เป็นอ่าทำนองเดิมแต่ว่าใช้เปียโนเล่นนั่นเองครับ เพื่อนๆก็ลองไปฟังกันดูนะครับไพเราะเพราะพริ้งมากครับ นี่ episode ที่สามครับ เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะ โหดๆนะ แต่ว่าเอามาทำเป็นเปียโนก็แปลกหูดีครับผม episode ที่สี่ครับ episode ที่สี่ผมชอบมากเลยบอกไม่ถูกครับบรรเลงได้เพราะมาก โอเคมาดู อีเวนต์กันครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับ คุกกี้รสมากระดองครับ อันนี้เป็นภารกิจของคุกกี้รสมากระลง เฮ้ย ลงเหรอเนี่ย ไม่ใช่จาตุรงค์นะเฟ้ยคุกกี้รสมากระลองครับเขาเขาเขียนผิดนะครับ ก็วิ่งไป อ่าตามนี้ครับ episode หนึ่งถึงด่านเก้าก็ได้เหรียญไปอะไรเงี้ยครับ ไม่ยากครับผมอีเวนต์คริสตัลนะครับ ซื้อ ยี่สิบ อันโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ เจ็ดร้อยแปดสิบ อันโบนัส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งแถมเยอะนั่นเองครับ ไม่มีอะไรมาก เพิ่มอัตราการสุ่มสมบัติระดับ S นะครับผม มีโอกาสได้ขอบรุ้งเยอะมาก อีเวนต์สุดร้อนแรงครับ อันนี้ก็มาทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ เพิ่มเหรียญกับค่าประสบการณ์อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนของขวัญคูณสองคูณสามครับ ถ้าเราซื้อคริสตัลเราจะได้คะแนนของขวัญคูณสามนั่นเองนะฮะ สินค้าแพ็กเกจครับ ชุดตั๋วสุ่มสมบัติระดับ S แบบการันตีถึงเจ็ดใบนะครับ อันนี้ก็ อ๋อเป็นแพ็กเกจนะครับ สามารถซื้อได้ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมเท่านั้นเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นประกาศนะครับ ก็คือสินค้าตามฤดูกาลได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ครับ ดูเล่นก็ได้ อันนี้ครับ ไหนว่า คู่มือสมบัติครับ เราสามารถดูได้จากคู่มือสมบัติครับ สมบัติที่เราสามารถสุ่มได้ ขออภัยครับ ไม่สามารถสุ่มได้ครับ ก็คือตามนี้ครับ เราสามารถมาดูได้ที่ตรงนี้ครับ ก็น่าเสียดายที่ไอ้พวกนี้สุ่มไม่ได้แล้วครับ ในช่วงนี้เท่านั้นนะฮะ หอยเหยกับแหวนคริสตัล แล้วก็พลอยไพลินนะครับผม ไพลินเฉยๆไม่มีพลอย เออ นั่นแหละครับ ไม่รู้จะดีหรือไม่ดีเนี่ย มากั้นไม่ให้สุ่มไอ้พวกนี้ครับ <laughs> สังงั้นครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็ ไว้ผมกลับไปคิดคอมโบก่อนนะ ว่าจะทำคะแนนกับเซตไหนดีครับสำหรับคุกกี้รสมาการองเนี่ย ผมว่าจุดเด่นมันอยู่ที่ความน่ารักของมันเท่านั้นครับทำคะแนนอาจจะดีไม่เท่า ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผม โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย